การขับเคลื่อนโครงการสำคัญด้านการขนส่งทางอากาศ หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายลง ในปี 2566 ภาพรวมจำนวนผู้โดยสารของประเทศไทย กลับมาฟื้นตัวถึงร้อยละ 73.96 สอดคล้องกับปริมาณเที่ยวบินที่ฟื้นตัวร้อยละ 74.18 นี่จึงเป็นความท้าทายให้ภาคขนส่งทางอากาศ ต้องเร่งดำเนินการเตรียมความพร้อม รองรับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งต้องเร่งผลักดันโครงการสำคัญ เพื่อให้สอดรับกับนโยบายภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ที่ต้องการเปิดประตูทางเศรษฐกิจ ด้วยการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว โดยการผลักดันให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค หรือ Aviation Hub และเพื่อสานต่อนโยบายดังกล่าวให้เห็นผลในการปฏิบัติ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มอบนโยบาย คมนาคมเพื่อความอุดมสุขของประชาชน เพื่อเปิดประตูการค้า การท่องเที่ยว สร้างการเป็นหับ เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางทุกมิติ ทั้งนี้ภาคการขนส่งทางอากาศจึงมีเป้าหมายในการพัฒนาอุตสาหกรรมการบิน ให้มีตลาดขนาดใหญ่ ติดอันดับ 9 ของโลก ภายในปี 2576 ตามการคาดการณ์ของสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ หรือ IATA ดังนั้นจึงได้ร่วมกันกำหนดเป้าหมายการดำเนินงาน ส่งเสริมการเป็น Aviation Hub ของประเทศไทยไว้ 3 ระยะ ได้แก่ เป้าหมายระยะสั้น ภายในปี 2568 ประเทศไทยจะสามารถรองรับเที่ยวบินได้ 1.2 ล้านเที่ยวบิน รองรับผู้โดยสารได้ 180 ล้านคน ลดระยะเวลาการต่อเที่ยวบินจาก 90 นาทีเป็น 75 นาที เป้าหมายระยะกลาง เพิ่มการรองรับเที่ยวบินได้ 1.4 ล้านเที่ยวบิน เพิ่มศักยภาพรองรับจำนวนผู้โดยสารได้มากถึง 210 ล้านคน ลดระยะเวลาการต่อเที่ยวบินจาก 75 นาทีเป็น 60 นาที และภายในปี 2571 จะส่งเสริมให้ประเทศไทย ติดอันดับประเทศที่มีความพร้อม ด้านการขนส่งสินค้าทางอากาศ ในทวีปเอเชียแปซิฟิก และเป้าหมายระยะยาวในปี 2580 ประเทศไทยจะเพิ่มขีดความสามารถรองรับเที่ยวบินได้ถึง 2.1 ล้านเที่ยวบิน และมีจำนวนผู้โดยสารมากถึง 270 ล้านคนต่อปี ลดระยะเวลาการต่อเที่ยวบินจาก 60 นาที เหลือเพียง 45 นาที และผลักดันให้ประเทศไทยติดอันดับ 1 ใน 5 ด้านการขนส่งสินค้าทางอากาศของทวีปเอเชียแปซิฟิก ซึ่งโครงการและแผนงานสำคัญที่จะทำให้ Aviation Hub ประสบความสำเร็จประกอบด้วย การเพิ่มขีดความสามารถของห้วงอากาศ เช่น การขับเคลื่อนกลยุทธ์การพัฒนาห้วงอากาศ และการเดินอากาศแห่งชาติ การออกแบบและพัฒนาห้วงอากาศสำหรับสนามบินที่มีความซับซ้อนของการจราจรทางอากาศ การเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยาน เช่น การก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่ 3 ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ การพัฒนาท่าอากาศยานหลัก และท่าอากาศยานภูมิภาค การบริหารจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน เช่น การปรับโครงสร้างการบริหารสนามบิน ความร่วมมือกับหน่วยงานด้านการบินในต่างประเทศ และการจัดสรรเวลาการบิน นอกจากการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็น Aviation Hub แล้ว หน่วยงานด้านการขนส่งทางอากาศยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ภาคการบินเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันระบบเศรษฐกิจ ให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง และก้าวสู่สังคมที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน